กับทักทายพี่น้องปองปายมาพบกับสองสาวครูบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวครูสิพาแกงหน่อไม้แบบบ้านๆฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง มื้อนี้สาวครูไปนาเนาะพี่น้องเนาะสาวครูไปนาได้เฮ็ดหูหนูแล้วก็ผักขะแยงมาแต่นา อันนี้พางหมึกอื้อหลายแนวเลยพี่น้องพางหมึกอื้อหมึกบวบแต่ว่าสาวครูบ่ได้ใช้เบิดดอก อันนี้น้ำยานางมื้อนี้ร้านยองให้แต่สาวครูบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเบิ่งแหน่ จัก หมักพริกก็อยู่ต้นพี่น้อง หมักพริกหมักเผ็ดอยู่ต้นพี่น้องเอามาจากสวนนี่ อันนี้บ่ทันได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้มีแนวซื้อจักอย่าง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อสาวครูสิพาแกงหอยแซ่บๆสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเบื่อเด้อพี่น้องข้าวเบื่อยานางนี่ แกงหน่อไม้ก็สูตรไผสูตรลาวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สาวครูต้มใส่น้อยหนึ่ง พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มือกล้องข้อยก็จักไปเสียเบิด น้ำยานางเขียวๆ อืม บ่ฮู้ว่าอัน ทางอื่นแกงแบบบ้านสาวครูบ่เนาะ น้ำก็บ่ทันเอา อืมพี่น้อง พี่น้อง ใส่ปลาแดก สามพัน ปีลงไปปลาแดกเราเฮ็ดเอง อ่าโต เปิดปลาแดกออกมานี่ สิบบ้านแปดบ้านไปเลยพี่น้องเอ้ยความนัวโอ้ โห หอมๆปลาแดกเนาะ แกงหน่อไม้บ้านเฮาปลาแดกละลาย อย่าว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่มีมือจับกล้องจักหน่อยผัดสิว่า อ่าโต จักหน่อยจะสิถ่ายให้เบิ่งอีก อ่าตัวพี่น้อง นี่ ขั้นตอนสุดท้ายเสียดายพี่น้องเอ้ยเฮือนเจ้าคุณมืด อาจสิเห็นบ่คักแหน่เด้อ กุด ว้าตัว ของดีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ของดีบ้านเฮา อ่าพี่น้อง สุดยอดเลยว่ะ มา แต่เสียมาเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้เขาน้ำกัน
ว่าจะช่วยสำนักเอา
พี่น้อง มาเด้อนี่แหละเลยเด้อ ไข่ตุ่มไข่ตุ่มก็ยังเกาะปิ่งปลาเนาะ
ปลา
ร้านสาวก่อนเอาสบายดี เอฟ ซี ก่อน
สบายดีนะแม่
อืม
อืมฝากกดติดตามแน่ เออร้านเช้าขอเป็นกำลังใจให้ร้านเช้าขอยในเด้อพี่น้องเด้อ
จะเป็นอย่างนะบักลิ
เพื่อนเพื่อนเฮากินข้าวแบบว่า นี่นี่
เพื่อนน่ะเหมือนแก๊สเหรอ
แจ็คเสียบก็เสียบพี่น้องสีลังคาเฮือน
มาแล้วแม่มาแล้วแม่
นี่
ไปเขาไปกิน
อ่าจ้ะ
อืมได้เขา
อันนี้ยังมาบูเบิร์ดได้นี่ฮะ
แม่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มาม่าจะสั่ง
มันยาวยาวหัวแม่นะ แล้วถือข้อมือบ่อยจังหน่อย มันเยี่ยน
มันไปเถอะ ไปดิแม่บูดเอา
นี่นะควรเก่าควรก็ถ่าย
เสียบบ่ เสียบบ่
แซ่บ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 
อืม
หมักเสียหมัก
ปวนมือเขากับมวนได้พี่น้องเอ้ย
เขาเห็นเขาอยู่ว่าตัวเดียว เขาบอกว่า
ผู้หวังนะ
มันบก
แล้ว
ไปเห็นไปกับจนยานเนาะ หลายพูดว่าซั่น
เวียนหัวสะพานมาแน่มาเฮือนประเภทยังไงก็มันเดือด โย่ ว่า
อืม อ่าจ้ะ
เต็ม
เอออีนางไปอ่ะ
อืม
ไปเรียก ผักมันชุบ
ทางเห็ดเป็นตะเสียบแต่อันนี้ เขาเต็มจานหนึ่งจุจิกินเบิดตี
ก้อยไข่ดิ
อื
น่าจะบ่เห็นหัวแถวนี้
ม นุ้ยจะว่าจะว่าจะว่า
เดาเลยว่านะ เดานะ
โอ้
ตอนมาก็คืออยู่ในเรือน
อืม
ไปไหวแต่
บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกินนี่นะ
มาตัว
กินไปเอ้ยยังก็ยักไปยังก็เนี่ยไปไป
จางหรือเค็มวะ
เฮ้ย
อืมเสียดายน้ำยานำบ่อยากขุนไปได้เนาะ
ผู้บดีไปผู้เห็ด
ไปตีเดือ
จริงมาเขาเห็ดบ่ให้บ่บ่เห็ดให้กินเด้
เสียใจบ่ แต่น่าจะเขาจะบ่เฮ็ดว่ะ อย่าร้านเวทให้กินว่ะพี่น้องบ่ตีว่าซั่น ว้าโธ่มาม่วนแต่บัดนี้
บอกว่าเขามาเฮ็ดให้กินบ่แซ่บก็เฉยอยู่
อย่าบอกนั่นน่ะอย่าบอกขืนผัว
กินแล้วอยู่ บ่แซ่บ
ไหนนะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยลูก
เราเฮ็ดให้กิน
อือหือคำไง
ว้ากินดื้อมามากินเอากินดื้อ
เกือบว่าทัน
เออ
ขวัญใจไว้ที่พี่น้อง ผู้มาแกงมาใหม่มาเลย
แกมันเบะ
อันนี้อ่ะ อ่ะอือหือ เอฟ ซี ก็อยากนำเลี้ยวอันนี้ฮะ
มาครับ มากินเดียว
มาทำเนาะ
ยืน บ่แม่นยืนคำหัวผู้ใหญ่ได้อพี่น้องเอ้ย ปลาขาวน่ะผ้าใหญ่อยู่ หลายคนก็สิสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่อันเฮ็ดสองผ้าว่าซั่นบ่มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บมันครอบครัวเฮาก็เลยกินแนวนี้แหละ สิประมาณแบบว่ากินจนแบบว่า อิ่มยืนแล้วก็
ยุกก่อนนะ
เยอะนะ
สบายดีเป็นทางการเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้แกงหน่อไม้กับกับผู้อันนี้ยังบ่ทันได้กินจักหน่อยจังสิกิน
เออพลา
หลายคนเห็นเนี่ยหลายคนตกใจ อืมอีนางอีนางเตี้ย อืมแซ่บบ่ อืม <laughs> แซ่บประสาน
นั่งพลาไปได้
กินข้าวแบบจุ๊บ
สวมนั่นนี่ไหน
ๆสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายคงกินกะเบิดแหละ
เบิดเงินได้อันเนาะมา